สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับผมมีมาฝาก ห้า คู่อย่างเช่นเคย ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจครับเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับ คู่ระหว่างทางด้านโครเอเชียครับ อันดับที่ สิบสอง ของโลก เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านโปรตุเกสครับ อันดับ เจ็ด ของโลก คู่นี้ครับ เตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับ ที่สนามสตาดิโอนโพจัส แฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับ ลบปอ สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับ โครเอเชียครับ ชนะ หนึ่ง ครับ โปรตุเกสชนะ สาม ครับ และเสมอกันไป หนึ่ง เกม นัดล่าสุดครับ โปรตุเกสครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ตารางคะแนนล่าสุดครับ โครเอเชียครับ แข่ง ห้า ครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ได้ เจ็ด เสีย เจ็ด มี เจ็ด คะแนน อยู่ที่ สอง ของกลุ่ม เอ ส่วนทางด้านโปรตุเกสครับ แข่ง ห้า ครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ได้ สิบสอง เสีย สี่ มี สิบสาม คะแนน อยู่ที่ หนึ่ง ของกลุ่ม เอ วันนี้ครับ โครเอเชียครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มีคามาดิตครับ ยืนเป็นหน้าเป้าครับ แล้วก็มีมาตินครับ มีคูก้าครับ แล้วก็มีภูวิสิตครับ ยืนเป็น สาม ประสานในแนวรุก ส่วนทางด้านโปรตุเกสครับ มาในแผน สี่ สาม สาม ครับ มีทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดครับ ราฟาเอลครับ แล้วก็เนโต้ครับ ยืนเป็น สาม ประสานในแดนหน้าครับ ช่วยกันเล่นเกมรุกเช่นกัน ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโครเอเชียครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดครับ ออกไปพลาดท่าแพ้สกอตแลนด์มาที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านโปรตุเกสครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านถล่มโปแลนด์ไปแบบสบายๆครับ ที่ ห้า ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับ โปรตุเกสครับ เข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วครับ ส่วนทางด้านโครเอเชียครับ ต้องการชัยชนะนัดนี้เป็นอย่างมากครับ คงต้องเปิดเกมรุกใส่ตั้งแต่ต้นเกม กับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับ น่ามีลุ้นครับ หรือไม่ก็เฉือนเอาชนะไปได้เลย สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับ อยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองหนึ่งคู่ที่สองครับ เป็นทางด้านสเปนครับ อันดับ สาม ของโลกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับ อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกครับ คู่นี้ครับ เตะกันตีสองสี่สิบห้าครับ ที่สนามเอสตาดิโอนฮาริโดโรโรริเกส แฮนดิแคปครับ เปิดมาที่เจ้าบ้านครับ ลบหนึ่งลูก สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับ สเปนครับ ชนะ สาม ครับ และเสมอกันไป สอง เกม นัดล่าสุดครับ สเปนครับ ออกไปเอาชนะแบบสบายๆครับ ที่ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ตารางคะแนนล่าสุดครับ สเปนครับ แข่ง ห้า ครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ได้ สิบ เสีย สอง มี สิบสาม คะแนน อยู่ที่ หนึ่ง ของกลุ่ม เอ ส่วนทางสวิตเซอร์แลนด์ครับ แข่ง ห้า ครับ เสมอ สอง แพ้ สาม ได้ สี่ เสีย สิบเอ็ด มี สอง คะแนน อยู่ที่ สี่ ของกลุ่ม เอ วันนี้ครับ สเปนครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีเปเรสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีโอยาซาบันครับกับบาราน่าครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนด้านสวิตครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีเอมโบโรครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีโบอาครับมีฟาเบียครับแล้วก็มีเซกี้ครับยืนเป็นสามประสานในแดนกลางช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของด้านด้านเจ้าบ้านสเปนครับชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปเฉือนเอาชนะเดนมาร์กมาได้ที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนด้านสวิตครับเสมอสองแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอเซอร์เบียไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ครับสเปนครับเข้ารอบไปอย่างที่แน่นอนครับน่าจะเอาตัวสำรองลงครับแล้วก็ทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับน่าจะตกรอบเป็นอย่างที่แน่นอนแล้วกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันน่าจะสูงไปครับเต็มที่ครับชนะแค่ลูกเดียวครับหรือไม่ก็เสมอสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่ที่สามครับเป็นทางด้านเซอร์เบียครับอันดับที่สามสิบสามของโลกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเดนมาร์กครับอันดับที่ยี่สิบเอ็ดของโลกคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามกากี้บูโรชิซ่าครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับต่อเสมอสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดครับเดนมาร์กครับชนะสี่ครับและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับเดนมาร์กครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับเซอร์เบียครับแข่งห้าครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองได้สามเสียหกมีห้าคะแนนอยู่ที่สามของกลุ่ม เอ ส่วนด้านเดนมาร์กครับแข่งห้าครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองได้เจ็ดเสียห้ามีเจ็ดคะแนนอยู่ที่สองของกลุ่ม เอ วันนี้ครับเซอร์เบียครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับมีอเล็กซานดราครับกับวาโรวิชครับยืนเป็นคู่หน้าครับช่วยกันจบสกอร์ส่วนทางด้านเดนมาร์กครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านฮอยลุนครับกับฮันเบิร์กครับแล้วก็อีริกเซนครับเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเซอร์เบียครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดครับออกไปเสมอสวิตเซอร์แลนด์มาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านเดนมาร์กครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้สเปนไปแบบน่าเสียดายครับที่สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ครับสูสีกันมากครับจากฟอร์มห้านัดล่าสุดครับและเกมนี้ครับถ้าเดนมาร์กชนะครับหรือว่าเสมอก็จะเข้ารอบส่วนทางด้านเซอร์เบียครับต้องชนะอย่างเดียวครับถึงจะเข้ารอบครับและวันนี้ครับได้เล่นในบ้านคงต้องจัดเต็มอย่างแน่นอนกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านน่าจะทำได้ครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านโปแลนด์ครับอันดับที่สามสิบเอ็ดของโลกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านสกอตแลนด์ครับอันดับที่ห้าสิบเอ็ดของโลกครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามสตาดิโอนาโรโบวีครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบปอสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดครับโปแลนด์ครับชนะหนึ่งครับสกอตแลนด์ครับชนะหนึ่งครับและเสมอกันไปสามเกมนัดล่าสุดครับสกอตแลนด์ครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันครับที่สามประตูต่อสองตารางคะแนนล่าสุดครับโปแลนด์ครับแข่งห้าครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามได้แปดเสียสิบสี่มีสี่คะแนนอยู่ที่สามของกลุ่ม เอ ส่วนด้านสกอตแลนด์ครับแข่ง ห้า ครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ได้ ห้า เสีย เจ็ด มี สี่ คะแนน อยู่ที่ สี่ ของกลุ่ม เอ วันนี้ครับโปแลนด์ครับมาในแผน สาม ห้า สอง ครับมีแคสเปอร์ครับกับคริสตอมครับยืนเป็นคู่หน้าครับคอยจบสกอร์ส่วนทางด้านสกอตแลนด์ครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีเทอร์มี่ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีไรอันครับกับเบนสตาร์คครับแล้วก็แม็กโทมิเน่ครับยืนเป็นสามประสานแดนกลางช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโปแลนด์ครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดครับออกไปแพ้โปรตุเกสแบบสู้ไม่ได้ครับที่ ห้า ประตูต่อหนึ่งส่วนในด้านสกอตแลนด์ครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโครเอเชียมาได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับใครชนะครับจะมีสิทธิ์เข้ารอบครับหรือไม่ก็ไปเตะเพย์ออฟครับและฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดก็พอๆกันครับนัดล่าสุดครับสกอตแลนด์ครับเอาชนะมาได้ครับน่าจะได้ขวัญและกำลังใจกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับน่าจะทำได้และเอาชนะหรือไม่ก็ยันเสมอไม่น่าแพ้ครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่งคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านลักเซมเบิร์กครับอันดับที่ แปดสิบเก้า ของโลกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านไอร์แลนด์เหนือครับอันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของโลกครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามกีฬาสตาร์คเดอะลักเซมเบิร์กครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ ศูนย์จุดห้า สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับลักเซมเบิร์กครับชนะ หนึ่ง ครับแล้วก็ไอร์แลนด์ครับชนะ สาม ครับและเสมอกันไป หนึ่ง เกมนัดล่าสุดครับไอร์แลนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับลักเซมเบิร์กครับแข่ง ห้า ครับเสมอ สอง แพ้ สาม ได้ หนึ่ง เสีย ห้า มี สอง คะแนนอยู่ที่ สี่ ของกลุ่ม C ส่วนทางด้านไอร์แลนด์ครับแข่ง ห้า ครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ เก้า เสีย หนึ่ง มี สิบ คะแนนอยู่ที่ หนึ่ง ของกลุ่ม C วันนี้ครับลักเซมเบิร์กครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีเกอร์สันครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีโรเบิร์ตครับแล้วก็ชีนานี่ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนทางด้านไอร์แลนด์ครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับมีพอสมิธครับกับออริชานครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กครับเสมอ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้บัลแกเรียไปแบบสุดมันครับที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านไอร์แลนด์ครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านอัดเบลารุสไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับทีมเยือนไอร์แลนด์ครับดูดีกว่าครับกับฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดครับแต่ถ้าวันนี้ลักเซมเบิร์กเก็บชัยชนะนัดนี้ได้ครับมีสิทธิ์เข้ารอบต่อไปครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าสู้ได้ครับอยู่เจ้าบ้านอุ่นใจกว่าสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง สรุป ห้า ตัวชัวร์จริงวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านโครเอเชียครับคู่ที่สองครับให้ไปทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับคู่ที่สามครับให้ไปทางด้านเซอร์เบียคู่ที่สี่ครับไปทางด้านกำแพงต่ำ สองจุดห้า คู่สุดท้ายครับไปทางด้านลักเซมเบิร์กได้เลยครับ
Okay.
ส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ